สถานการณ์เดียวกันนี้เกิดขึ้นในหลายพิกัดนะคะ แต่ว่ายังไม่มีมาตรการในระดับรัฐที่จะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาค่ะ นอกเหนือจากอุบลราชธานี สถานการณ์ลักษณะนี้ในแถบลุ่มน้ำมูลตอนกลางที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นพิกัดที่ถูกน้ำท่วม ก็ทำให้ปีนี้ที่ศรีสะเกษแทบไม่เหลือข้าวให้เกี่ยวนะคะ สมาคมคนทามจึงร่วมกับเครือข่ายระดมเมล็ดพันธุ์ส่งต่อความรู้เตรียมรับมือภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นและถี่ขึ้นในอนาคตค่ะ
ของพี่น้องเขื่อนราษีไศลที่ปรับตัวมาตลอด สามสิบ ปีนะ แต่ว่าความรู้นั่นใส่บ่ได้สำหรับปีนี้คิดว่าพี่น้องจะต้องคิดใหม่วางแผนใหม่ เพื่อที่จะอยู่ได้
แม่นี่ว่าอยู่นี่มันสี่ไร่อ่าตกบักเขียบมันก็จะบ่เหลือ กล้วยก็จะบ่ยั่งแล้วก็กกผักขาแม่นี่ร้อยกว่าต้นมันหายไปหมดเลยตายหมดเลย
ปีนี้ถือว่าพี่น้องบ่ได้เกี่ยวข้าวเลยค่ะ ในเครือข่ายเฮานะเท่าที่ถามเมืองเนี่ยค่ะบ่มีชุมชนไหนได้เกี่ยวข้าว จากความเสียหายเนาะในในลุ่มน้ำมูลที่เฮาสอบถามไปเนาะว่าพี่น้องเป็นไดแน่ ปีนี้เขาจะว่าบ่ได้เกี่ยวจักต้นละก็เลยคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะกะซั้นเมื่อพี่น้องในเครือข่ายเฮาเดือดร้อนเฮาก็เลยคิดว่ากะซั้นเฮาเฮ็ดผ้าป่าเมล็ดพันธุ์ให้พี่น้องดีบ่เพื่อว่าหลังน้ำลดเนี่ยมันสิได้มีเมล็ดพันธุ์ในการไปฟื้นฟู การระดมเมล็ดพันธุ์ในรอบเนี่ยหนึ่งจะทำให้พี่น้องได้ทำนาปลัง เพื่อจะมีข้าวกินระยะสั้น ส่วนระยะยาวเนาะบางคนก็อาจสิเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยเอาไปในรอบฤดูการผลิตของปีหน้าก็คือหน้าปี นะคะ อันนี้เป็นเจตนารมณ์เฮาและส่วนพันธุ์ผักโดยเฉพาะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะเป็นพืชระยะสั้นตอนเนี้ยยังต้องการการแบ่งปันจากเพื่อนฝูงจากเครือข่ายนะคะที่มีพวกผักพืชผักสวนครัว นอกจากการระดมพันธุ์ข้าวพันธุ์หญ้าแล้วเนี่ยโจทย์สำคัญหลักประเด็นแล้วเนี่ยหนึ่งการให้ความรู้พี่น้องในเครือข่าย ควรหยิบยกและมาพูดคุยกัน แล้วก็ออกแบบแผนการดำเนินชีวิตของคนลุ่มน้ำนำกันเนาะซึ่งคิดว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพภูมิอากาศ มันอาจจะบ่เป็นโจทย์ของคนลุ่มน้ำอย่างเดียว แต่ว่ามันมันด้วยกันทุกคนเนาะ ที่จะต้องใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญ กับการปรับตัวเรียนรู้วางแผน แล้วก็ เก็บเมล็ดพันธุ์
จากภาพผลกระทบในพื้นที่น้ำท่วมนะคะ โดยเฉพาะพิกัดใหญ่ๆในต่างจังหวัด นั่นทำให้เครือข่ายสวนผักคนเมืองมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนประเทศไทย ยิ่งคำนึงถึงความเชื่อมโยงพื้นที่ความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็การพึ่งพาตัวเองนะคะ